YB-50RGB กับ Y500RGB อันไหนจะสว่างกว่ากัน จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ต่างกันบ้าง ไฟ RGB มันเป็นอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ผมว่าของมันต้องมี สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ในคลิปนี้นะครับไอจะมาพูดถึงไฟ RGB จากแบรนด์ ZSYB ที่อยู่ข้างหน้าไอเนี่ยจะเป็น 2 รุ่นที่ขายดีนะครับ เป็นตัว YB-50RGB กับ Y500RGB นอกจากหน้าตาภายนอกที่แตกต่างกันแล้ว ไฟ RGB 2 ตัวนี้มีอะไรที่ต่างกันอีก ในคลิปนี้ไอจะมาอธิบายให้เพื่อนๆ สามารถตัดสินใจเลือกใช้ตามที่เราต้องการครับ ก่อนที่ไอจะไปพูดถึงความแตกต่างในเรื่องของการใช้งานและฟังก์ชันทั้ง 2 ตัวนี้นะฮะไอจะขออธิบายนิดนึงก่อนว่าไฟ RGB เนี่ยมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับ 2 ตัวนี้ต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าเขาเป็นไฟ RGB WW นะครับ ก็คือปรับแสงสีได้ทุกแบบเลย ทั้งในโหมด RGB และในโหมด CCT ที่เป็นสีขาว สี warm white นะครับ ปรับอุณหภูมิแสงได้เหมือนกัน เขาจึงสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายอรรถประโยชน์ และโดยส่วนใหญ่นะครับที่เราเลือกใช้ไฟ RGB เนี่ยก็จะเอาไปยิงเข้า background เป็นสีสันต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มลูกเล่นความน่าสนใจให้กับฉากหลังของเรา เหมือนที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ในฉากนี้นั่นแหละ ไอก็ได้ใช้ไฟ RGB ยิงใส่เข้าไปนะครับให้เป็นบรรยากาศสีสัน โอเคครับ ถ้าพูดในเรื่องของความสว่างเนี่ยตัว YB-50RGB จะมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 50 วัตต์ ในขณะที่ Y500RGB เนี่ยมีกำลังไฟอยู่ที่ 150 วัตต์ แต่ด้วยความที่เป็นแบบ LED panel นะครับ ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่จะมีบาน door สามารถปรับความกว้างหรือทิศทางของไฟที่ต้องการบังคับให้กระจายไปนะครับ อันนี้จะสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วย ในขณะที่ Y500 RGB เนี่ยจะเป็นไฟแบบ Bowens Mount ที่สามารถถอด Light Modifier Reflector ออกมาได้ แล้วก็นำไปต่อกับ softbox ต่อ Projector Lens ตัวแปลงแสงแบบต่างๆ ได้ ก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า แม้กระทั่งตัวบาน door แบบนี้เนี่ยก็จะสามารถหามาใส่ที่ไฟ Y500 ได้เช่นกัน ก็จะเป็น Light Modifier ประเภทหนึ่งนั่นแหละครับ สามารถเอามาต่อได้ แต่ก็ต้องจ่ายเพิ่มเข้าไป ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟแบบ RGB WW ทั้งคู่เลย ปรับแสงได้ถึง 4 โหมด ก็คือ 1 โหมด CCT นะครับ เป็นโหมดอุณหภูมิแสง ปรับสีขาวส้มนวลเลือกอุณหภูมิตามที่ต้องการ 2 ก็คือโหมด HSI ปรับแสง RGB ได้ 360 สี ปรับความเข้มหรือความอิ่มตัวของสีได้เป็นค่า saturation แล้วก็ปรับค่า I intensity ความสว่างของแสงได้ โหมดที่ 3 ครับ โหมด RGB จะปรับทีละสีเลยนะครับ Red Green Blue เพื่อให้ได้เป็นสีสันต่างๆ ที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็โหมดที่ 4 โหมดสุดท้ายครับ เป็นโหมด Effect ซึ่งตัว YB-50RGB เนี่ยจะมีถึง 15 Effect ในขณะที่ Y500RGB จะมีถึง 12 Effect ครับ และสิ่งที่ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมีเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันครับ เขาสามารถปรับไฟปรับแสงผ่านแอปบนมือถือได้ โดยที่ตัว YB50 RGB เนี่ยจะใช้แอป Tuya และ Y500 RGB จะใช้แอป eLink นะครับ ซึ่งทั้ง 2 แอปนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ถ้าเราพูดถึงการนำไปประยุกต์ใช้ที่ยืดหยุ่นหลากหลายมากกว่า ส่วนตัว i แล้วเนี่ยจะมองว่า Y500 RGB เนี่ยยืดหยุ่นมากกว่า เพราะเขาเป็นแบบ Woven Mount ที่สามารถต่อตัวแปลงแสงได้ทุกแบบ แต่ก็อาจจะเหมาะกับเฟรมแคบหน่อยนะครับ เพราะความสว่างแค่ 150 วัตต์ แต่ถ้านำไปใช้เป็น fill light เนี่ยคิดว่าใช้ได้ 100% เลยนะครับ หรือต่อกับ reflector เป็นแสงแข็งวงกลมๆอย่างเงี้ยเป็น rim light ก็สามารถใช้ได้ค่อนข้างหลากหลาย ในขณะที่ YB50 RGB ที่เป็น barn door ในตัว เปลี่ยนตัวแปลงแสงไม่ได้แล้วเนี่ย ก็จะมาเป็นแบบแสงแข็งดั้งเดิมเลยนะครับ ก็จะเหมาะใช้ในการยิงเข้า background หรือใช้เป็น rim light ได้ในบางกรณีนะครับ rim light ก็คือตั้งไว้ด้านหลัง แล้วก็ยิงย้อนกลับมาเป็นแสงแข็งสร้างมิติให้กับขอบของตัว subject หรือตัวแบบ เดี๋ยวจะลองปิด rim light ให้ดูนะครับว่ามีผลยังไง นี่นะครับ ลองเปิดขึ้นมาครับ อันนี้คือ rim light นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ในโหมด CCT แล้วก็เป็นแสงแข็งใช้ในตำแหน่ง rim light ได้เช่นกัน นอกนี้ตัว YB50 RGB ก็ยังมีจุดเด่นบางอย่างที่ Y500 ไม่มีนะครับ เขาจะมีฟังก์ชัน RGB ที่เปิดกระพริบตามเสียงดนตรีหรือตามจังหวะต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ เวลาที่ไอพูดหรือไอแบบปรบมือนะฮะ เห็นไหมครับ เขาจะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ จะสุ่มสี RGB ตามแบบว่าเวลาที่เราพูดหรือว่ามีเสียงตามจังหวะ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดีกว่า โหมดนี้ใช้แล้วมันนะครับ อย่าเผลอเปิดขึ้นมาเลยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นอันทำงานนะครับ <laughs> นอกจากโหมด RGB ที่กระพริบตามเสียงเพลงแล้วเนี่ยเขายังมีช่องสำหรับเสียบแบตเตอรี่ NP ด้วย คือเราสามารถไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับ โดยที่ใช้แบตเตอรี่ NP 2 ก้อนเสียบเข้าไป เปิด 100% เนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเปิดครึ่งหนึ่งก็จะใช้ได้นานขึ้น 2 เท่าครับ ก็จะเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งของ YB50 RGB นะครับ ตัว YB50 RGB เนี่ยจะเหมาะกับขาตั้ง 2.1 เมตรนะครับ แต่ถ้าจะเอาไปต่อกับขาตั้ง 2.8 เนี่ยก็ไม่ได้แปลกนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น ในขณะที่ Y500 RGB เนี่ยไอจะแนะนำให้ใช้กับขาตั้ง 2.8 เมตรเนี่ยจะเหมาะสมกว่าครับ สรุปแล้วเนี่ยก็อาจจะบอกไม่ได้นะครับว่าตัวไหนดีกว่ากัน เพราะทั้งสองตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกัน อาจจะขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้แบบยืดหยุ่นหลากหลาย หรือเจาะจงไปเลยว่ายิงเข้า background ใช้เป็น rim light ก็พอนะครับ ไอหวังว่าคลิปนี้จะสามารถตอบคำถามช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกใช้ไฟทั้ง 2 ตัวนี้ได้ตอบโจทย์ยิ่งขึ้นครับสำหรับใครที่สนใจไฟ RGB ของ ZSYB ทั้ง 2 ตัวนี้ ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ